สวัสดีครับ ผมจะพามาชมห้องนอนสไตล์ modern luxury กันครับ ก่อนอื่นเลยผมขอพาทุกคนมาดูห้องเดิมๆก่อนเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำการตกแต่งเลย นี่ก็เป็นมุมมองจากภายในห้องครับ จะเห็นประตูเข้าห้องนอนในโซนเนี้ยจะทำเป็นตู้เสื้อผ้าเต็มพื้นที่เลยครับต่อเนื่องมาถึงหน้าห้องน้ำเลยครับเป็นโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะครับผมมุมนี้จะเป็นมุมที่ต่อเนื่องกันระหว่างหัวเตียงและตู้เสื้อผ้าครับมีเสาของตัวบ้านด้วยนะครับ ผมจะทำบิวครอบให้เสาหายไปเลย เริ่มต้นจะพามาดูตู้เสื้อผ้าด้านซ้ายก่อนนะครับ หน้าบานจะเป็นเฟรมอลูกระจกใสชาทองทั้งหมดเลยครับ และตู้ที่ผมกำลังเปิดเป็นตู้วางกระเป๋าสวยๆ และมีลิ้นชักสำหรับวางเครื่องประดับต่างๆครับ ผมทำไม้ขึ้นมาขนาดเฉพาะลิ้นชักนี้เลยครับ และนำไปพ่นกำมะหยี่เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องประดับของเราเสียหายครับสำคัญนะครับความเนียบเรียบร้อยของการทำถาดกำมะหยี่ต้องละเอียดหน่อยครับไม่งั้นจะเกิดริ้วรอยต่างๆ ตอนพ่นได้ แล้วก็การเลือกสีกำมะหยี่ครับก็ต้องเลือกให้เข้ากับสีตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับและนี่ก็เป็นตู้เข้ามุมที่สามารถเก็บของได้เยอะมากเลยครับจริงๆต้องเปิดใช้งานทีละบานนะครับแต่ผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นพื้นที่เต็มๆด้านในเข้ามุมครับว่ามันกว้างมากเลย ใช้งานได้เต็มพื้นที่เลยทีเดียวนี่ครับพอปิดบานก็สวยงามหรูหราแบบนี้เลยครับทำมาเป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับขอเปิดไฟโชว์หน่อยนะครับผมทำไฟเปิดแยกเอาไว้สำหรับแต่งหน้าด้วยครับเป็นแสงขาว คุณผู้หญิงสามารถแต่งหน้าได้สบายแน่นอน เพื่อเสริมความเป็น luxury ครับผมก็ดีไซน์ขอบบานที่เป็นลายไม้รัดด้วยเฟรมอลูสีทองด้วยนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นหน้าบานทึบครับขออภัยด้วยนะครับผมลืมปิดประตูตอนเข้าห้องลูกค้าให้โจทย์ผมมาว่าอยากได้เงาเงาแบบดูแลรักษาง่ายๆ เป็นรอยยากๆ ผมจึงเลือกใช้เป็นกระจกใสเฟรมอลูครับและนำไปพ่นสีด้านหลังกระจกตาม number ที่เราต้องการได้เลยนะครับได้ความเงาจากกระจกแล้วก็ได้สีตามความต้องการด้วยครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้แทนกันดีกว่าครับจะได้เห็นกันชัดๆด้วย นี่ก็เป็นแสงในช่วงบ่ายๆนะครับความสวยงามจะแตกต่างกันนิดหน่อยครับผมจะเปิดให้ดูภายในกันนะครับจะตกแต่งเป็นลายไม้เรียบๆแต่ดูหรูนะครับและส่วนตู้เข้ามุมฝั่งนี้ก็ใช้งานได้มากเช่นกันเลยครับฝั่งนี้เจ้าของบ้านอยากให้เน้นเก็บของใช้เล็กๆต่างๆครับผมจึงแบ่งเป็นชั้นปรับระดับไว้ให้มุมหนึ่งครับทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยครับเก็บของได้เต็มพื้นที่เลยครับนี่ก็เป็นภาพโดยรวมที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นอีกหลังหนึ่งที่ตู้เสื้อผ้าใหญ่อลังการมากเลย แล้วก็หรูหรามากด้วยครับเก็บของแขวนเสื้อได้เต็มๆเลยครับผมต่อมาเป็นฉากกั้นโซนตกแต่งครับเจ้าของบ้านชอบเป็นลายไม้ ผมจึงดีไซน์ออกมาให้เป็นรูปแบบแบบนี้เลยครับผมเลือกใช้วัสดุอลูลายไม้ครับบางส่วนของดีไซน์ผมปล่อยให้เป็นช่องว่าง เพื่อจะได้มีความเย็นลอดผ่านได้ครับและบางส่วนผมก็ตกแต่งด้วยโพลีคาร์บอเนตลอนแล้วก็เพิ่มกิมมิคด้วยแผ่นตันสีชาครับที่ผมไม่ได้เลือกใช้เป็นกระจกลอนหรือกระจกใสชาเพื่อความปลอดภัยด้วยครับต่อมาโซนสุดท้ายครับเป็น built-in หัวเตียง ผมทำไฟตกแต่งเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็มีบิวหุ้มเบาะหัวเตียงด้วยหนัง พี ยู ด้านบนเป็นวอลเปเปอร์ที่พี่เจ้าของบ้านเลือกมาติดตกแต่งครับผมผมขออนุญาตโชว์การเก็บงานและความเนี้ยบในการจบงานหน่อยนะครับใครสนใจให้ผมออกแบบและผลิตงานตกแต่งภายในสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ